เดี๋ยววันนี้มาเปิดถุงช็อปแบบเบาๆให้ดูนะคะ ก็ มีคนนะอยากเห็นคลิปที่เราแบบ เวลาทำคลิปแล้วเปิดหน้าไม่ต้องเอาผมปิดหน้านะก็เลยเปิดมาให้ดูอะเป็นไงล่ะตกใจไหมก็คือแบบหน้ามันก็จะอ้วนๆบานๆอย่างนี้นะคะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวมาให้ดูอันแรกเลยนะ อันแรกนี่จะเป็นขนตาปลอมของอายุมินะคะ เป็นรุ่นนี้หนาเบอร์ T08 นะ ก็คือแพ็คเนี้ย10คู่อ่ะ200 บาททั้งแพ็คนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาความน่ารักของยาทาเล็บมาให้ดู นะเก็บทีหลัง นี่ยาทาเล็บก็คืออันละ20 บาท น่ารักนะ มันจะเป็นหัวตุ๊กตาการ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายสีเลย ถูกดีก็เลย ใช้ดีหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะ เนี่ย มันจะมีแบบแต่ละลายแต่ละหัวไม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวตุ๊กตาน่ารักน่ารักอ่ะ ซื้อมาหลายสีเลย แล้วก็อีกอันนึงเป็น ลูกท้อนะ <laughs> น่ารักนะ อันนี้เป็นคือทาเล็บเสร็จใช่ไหม ก็ต้องบำรุงซะหน่อยนะคะ อันนี้ลองแล้วล่ะ ลองแล้วมันดีนะ ใช้ดีเลยล่ะ เป็นครีมบำรุงอ่ะ กลิ่นมันก็หอมอ่อนๆ คือมือนิ่มดีนะคะ อันนึงก็80 บาท แล้วก็อีกอันนึงเป็น แป้งไฮไลท์ของ โอบิว นะคะ จะซื้อมา2เบอร์ โทนสีม่วงกับโทนสีขาวอะนะ มันจะมี shimmer เบอร์ 07 กับเบอร์ 08 นะคะ เป็นแป้งไฮไลท์อะ ทำ shimmer อะ ให้หน้ามันวิ้งวิ้งอะ ก็ไม่รู้จะวิ้งไปไหน อีกอันนึงก็เป็นเลล่า เป็น ม้าลายเขียวนะ ก็ไม่อยากจะซื้อแบบกล่องใหญ่ๆ เนื่องจากว่า คิดว่ามันกว่าจะหมดอ่ะ มันนาน เดี๋ยวเปิดให้ดู เราเคยใช้สีเบจไปแล้วใช่ไหม สีอีกซองสีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยว เอาให้ดูว่ามันม้าลายเขียว มันดังนะ เราอยากรู้ว่ามันดีจริงไหม เนี่ย ก็เป็นซองสีเขียวอย่างเงี้ย ทาได้ทั้งตัวแล้วก็หน้า มีกันแดดด้วย เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เช้า กลิ่นหอมเหมือนเดิม เหมือนกับสีอีกสีหนึ่งค่ะ อีกอันนึงก็เป็น มาร์กตานะ เป็นคอลลาเจนมาร์กตาเนี่ย น่าจะเป็นของจีนแหละ แต่เมื่อคืนลองใช้แล้วมันเป็น น้ำมันน้อยไปอ่ะมันรู้สึกแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่สะใจเท่าไหร่อีกอันนึงเป็นเวลคอตนะไอ้ตัวเนี้ยไปดูที่วสันต์มันแพงใช่ไหมขวดใหญ่ๆอ่ะ ขวดใหญ่ๆอะนะคะมันแพงไอ้เขาเรียกอะไรหลอดใหญ่ๆอันนี้หลอดเล็กๆแค่กี่กรัมอ่ะมีกันแดด25เท่าแล้วก็กี่กรัมเองอ่ะ ถึง10กรัมหรือเปล่าไม่รู้มันเป็นเบสเขียวอะค่ะเดี๋ยวนะ กี่กรัมไม่รู้ว่าหลอดเล็กๆประมาณเนี้ยหลอดละ100เองเดี๋ยวให้ดูเป็นเบสเขียวอะ เมื่อเช้าลองใช้แล้วดีจริงๆสีมันจะแตกต่างจากไอ้ม้าลายเขียวเมื่อกี้สีนี้จะสีอ่อนกว่า เมื่อเช้าอะลองใช้แล้วมันปรับสีผิวดีแล้วก็กลิ่นหอมๆกลิ่นหอมอ่อนดีอะเราชอบอยู่นะเวลคอร์ดอะแล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็นสำลีอันนี้ซื้อที่บิ๊กซีซื้อสำลีมันจะมีไอ้มาร์คแผ่นตรงเนี้ยติดมาแถมมาเป็น มันเป็นสำลีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาให้ดูนะ จะไปซื้อสำลีที่เจ๊เล้งก็ไม่มีเวลาก็เลยซื้อสำลีที่นี่แหละ ซื้อมาหลายกล่องเลยแหละกล่องนึงก็ไม่แพงอะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เพื่อนซื้อมาฝากเป็น ที่ลอกสิวเซียนอะนะในกล่องมันจะมี เดี๋ยวเอาให้ดูจริงๆเราไม่มีตั้งแต่ตัดปีกจมูกมาไม่มีปัญหาเรื่องสิวเซียนนะคะเนื่องจากว่าสิวเซียนมันไม่มีที่จะ อาศัยอะนะก็คือตัดปีกออกไปเยอะแล้วมันก็ คือมันไม่มีไอ้สิวเซียนอะแต่ว่าก็จะเก็บไว้ใช้แหละ เขาซื้อมาให้หลายกล่องเลยนะซื้อมาฝากนั่นแหละอ่ะเป็นที่ลอกสิวเซียน สีดำๆแล้วก็จะมีไอ้ขวดอย่างเงี้ยก็คือฉีดหลังล้างหน้าใช่ไหมฉีดตัวนี้เสร็จให้มันเปียกๆแล้วก็เอาที่ลอกสิวเซียนเนี่ยแปะเข้าไปทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วก็ลอกออกประมาณนั้นอะและอันนี้ก็เป็น ดินสอเขียนขอบตามันจะมีวิ้งวิ้งนิดนึงอันนี้เป็นสีออกม่วงๆอะนะ ม่วงอะม่วงไม่ม่วงมากก็คือม่วงออกไปโทนแบบดำๆอะ จะวิ้งไหมวิ้งนิดเดียวไม่เยอะนะคะก็ เปิดใช้แล้วล่ะเมื่อเช้านี้มันก็ไม่เป็นแพนด้านะแต่ว่าสีมันน้อยไปหน่อยแล้วทีนี้ ก็เลยไปหาซื้อของดินสอเขียนขอบตาของซิวาน่ามาใช้อันนี้เคยมีน้องคนนึงเขาส่งมาให้ลองแล้วติดใจอ่ะแท่งละ100เองแท่งเนี้ย ไม่ต้องเหลานะเป็นแบบหมุนเข้าหมุนออกเนี่ย มันนิ่มดีเขียนง่ายแล้วก็มันไม่แพนด้าด้วยนะคะแล้วก็มัน ซิวาน่าเป็นของแบบของจีนแต่คุณภาพดีหลายอย่างเลยนะถ้าใครแบบไม่ติดว่ามันเป็นของที่ ไม่ไฮโซเท่าไหร่ลองซื้อมาดูนะคะเราชอบอยู่นะอันนึงก็เป็นแปรง <laughs> สไลด์ <laughs> หมุนเข้าหมุนออกเนี่ยเอาไว้พกติดกระเป๋า อย่างเงี้ย อันนี้เท่าไหร่เองอะน่าจะ70-80นะคะ อันเนี้ย และอีกอันหนึ่งก็เป็น อันนี้ก็อะไรนะ อันนี้เอามาไว้ทำมาร์กใต้ตา มาร์กตา ถ้าเนี่ยเป็นใช้สำลีอย่างเงี้ย ชุบกับฮาดะตัวเนี้ย เราใช้ประจำ อันนี้จะขวด ถ้าเซเว่นมันตอนนี้มันขึ้นราคาเป็น109 บาท แต่อันนี้ซื้อที่วัตสัน129 หรือ139จำไม่ได้แล้ว อันนี้ขวดเล็กๆเงี้ยนะ ก็มาใช้กับสำลีแผ่นบางๆอย่างนี้ก็ได้ ก็คือชุบให้มันชุ่มๆ แล้วก็แปะใต้ตาทิ้งไว้ 10-20 นาทีอะไรประมาณเนี้ย มันจะทำให้ริ้วรอยมันลดลงอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นครีมบำรุงผิวนะ อันนี้เท่าไหร่เองอะ59 บาท ถูกๆแต่ดีนะ เป็นของอารอนนะคะ กลิ่น เบอร์รี่อะ เขาเรียกอะไร โกเบอรี่อะไร ไม่ใช่โกเบอรี่สิ ผลโกจิเบอร์รี่อ่ะ อันเนี้ย59 บาท เบลอเบล่าเลยกี่กรัมไม่รู้ 300 ml อ่ะ คงใช้อีกนานนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันติดผิวดีเราก็เลยชอบ มันไม่ได้มีกันแดดนะ เหมือนกับว่าบำรุงธรรมดาทั่วๆไปอ่ะ แต่เราชอบตัวนี้นะ อ่ะ อีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ น่ารักไหมล่ะ อันนี้เป็นไข่ <laughs> อันนี้ก็คือที่ล้างเล็บนะ ซื้อเพราะว่าความน่ารัก แต่ก็โอเคอะใช้ได้ กลิ่นมันก็ไม่ฉุนมากนะคะ เป็นไข่ที่น่ารักมาก อันก็เท่าไหร่นะ อันละ50 บาทนี่แหละ เนี่ยไข่เป็นน้ำยาล้างเล็บ <laughs> น่ารักดี โอเค วันนี้ก็มาเหอให้ดูแบบพอให้หายคิดถึงนะคะ มันเป็นตุ๊กตาล้มลุก <laughs>